อ่ะนะคะ มาคลิปที่สี่แล้วไหมคะเนี่ยนะคะ เบื่อหน้ากันหรือยังคะลูก นะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการใช้กล้องจุลทรรศน์นะคะ การใช้กล้องจุลทรรศน์เนี่ยเดี๋ยวครูต้องบอกนี้ก่อนว่าคลิปที่ครูสอนเนี่ยครูสอนตามภาพในสไลด์นะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะ แทรกคลิปวิดีโอจาก YouTube ให้อยู่คลิปวิดีโอหนึ่งนะ ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยนักเรียนจะได้เห็นการใช้กล้องจากการใช้กล้องจริงๆเลย ไม่ได้แบบฟังแต่ปากพูดอย่างเดียวนะ ซึ่งอันนั้นเป็นอาจารย์จุฬานะคะ ก็ทำการอธิบายไว้อย่างละเอียด ทีนี้ขั้นตอนระหว่างที่ครูพูดนะกับคลิปวิดีโอที่เดี๋ยวครูแทรกของอาจารย์จุฬาแทรกเข้าไปเนี่ยนะ บางทีบางเขาเรียกว่าบางลำดับเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกันเป๊ะ แต่ให้นักเรียนเข้าใจอย่างนี้ว่าในการใช้กล้องเนี่ยนะคะลำดับขั้นตอนระหว่างทางที่มันไม่ตรงกันเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่ไอสิ่งที่ควรระวังจริงๆเนี่ยมันจะมีขั้นตอนนึงที่เดี๋ยวครูจะ fix เอาไว้เลยว่าการเอาสไลด์เข้าสไลด์ออกอะไรเงี้ยมันจะมีขั้นตอนที่ควรระมัดระวังทำลำดับก่อนหลังให้ถูกต้องนะ แต่ที่เหลือคือเขาเรียกว่าใช้ skill ในการที่เราจะใช้จริงอะไรจริง และอีกอย่างหนึ่งจริงๆอ่ะ เรื่องนี้จริงๆครูไม่อยากมาสอนโดยการใช้ปากพูดอย่างเดียวด้วยซ้ำ คือถ้าเกิดว่าภาวะมันปกติเนี่ยนักเรียนจะได้เรียนแบบเป็นกรณีที่แบบว่าได้ปฏิบัติจริงเลยแล้วก็สอบเดี่ยวเลยด้วย แต่ว่าเนื่องจากว่าเหตุการณ์มันไม่ปกติ ดังนั้นเราก็เรียนทฤษฎีไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอเปิดภาคเรียนนะคะ แน่นอนต้องมีสอบทำอันนี้แน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามเรียนแล้วก็มโนจินตนาการเอานะคะ อ่ะ โอเค มาเริ่มเรียนต่อเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่คลิปที่สี่แล้วอะนะคะ อ่ะ มาดูการใช้กล้องจุลทรรศน์นะคะ แบบแรกก่อนเลยนะคะ เริ่มแรกแน่นอนเรายกกล้องมานะ นักเรียนยกกล้องมา นักเรียนต้องวางกล้องให้ดีก่อน วางบนพื้นราบนะคะ อย่าวางบนพื้นเอียงอะไรอย่างเงี้ยนะ วางบนพื้นราบให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์ไฟ เออ นะ ปรับไฟให้เรียบร้อยนะคะ ปรับคอนเดนเซอร์อะไรก็แล้วแต่ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ หมายเลขสองเราจะเห็นว่าในกรณีที่กล้องจุลทรรศน์เนี่ยเป็นแบบสองตานะ นักเรียนต้องปรับสองตาให้พอดี หมายความว่าวิธีการปรับสองตา นักเรียนจะเห็นในรูปเนี่ยนะ ดึงเข้าดึงออกได้นะ กล้องจุลทรรศน์มันจะเป็นแบบนี้ ดึงเข้าดึงออกได้ วิธีการคือนักเรียนใช้ตาเนี่ยนะส่อง และนักเรียนก็ดึงเข้าดึงออกให้พอดี วิธีการเช็คว่าพอดียังไงก็คือ เวลานักเรียนต้องใช้ตาสองข้าง ไม่หลับตาข้างใดข้างหนึ่ง นักเรียนใช้ตาสองข้างส่องลงไป น่าจะต้องเห็นวงกลมหนึ่งวง ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ โดยวงกลมหนึ่งวงเนี่ยคือมองสองตาแล้ว โอเคนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ นักเรียนก็เช็คต่อนะคะ เช็คต่อนะคะ อ่ะ อันนี้ก่อนที่จะเข้าขั้นตอนต่อมานะ นักเรียนต้องเช็คว่านะคะ objective lens เนี่ยนะคะ คือเลนส์ใกล้วัตถุเนี่ยนะคะ เป็นกำลังขยายต่ำสุดหรือยังที่ตรงกับลำกล้อง พูดอย่างนี้เข้าใจใช่ไหมลูก หมายความว่านักเรียนต้องเช็ค ทำไมต้องเช็คให้กำลังขยายต่ำสุด เพราะถ้ากำลังขยายต่ำสุดเนี่ยนะคะ ความยาวของกระบอกเลนส์มันจะสั้นนะ น้ำมันจะมีช่องว่างระหว่าง stage กับตัวเลนส์ มันจะมีช่องว่างเยอะ ดังนั้นมันก็จะ ถ้าเราเอาสไลด์เข้าไปใส่เนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องสไลด์กระแทกเลนส์อันนี้คือสำคัญ ประเด็นสำคัญเลยคือทำยังไงก็ได้ให้เลนส์มันปลอดภัยที่สุด เพราะว่าถ้าเลนส์มันเสียปุ๊บมันก็ส่องไม่ได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะว่า objective lens เนี่ยกำลังขยายต่ำสุดเนี่ยตรงกับรูกล้อง เราก็วางสไลด์ลงไปนะวางสไลด์ไปไปบน stage นะคะวางสไลด์ไปบน stage สามหรือสี่แล้วกันอันนี้สามเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสี่นะคะวางสไลด์ไปบน stage ให้เรียบร้อยนะเสร็จแล้วนะคะต่อมานักเรียนก็เลื่อนสไลด์นะเลื่อนสไลด์ซ้ายขวาหน้าหลังให้มันตรงกับลำแสงหรือว่าให้ตรงกับรูกล้องนะคะให้มันตรง เพราะถ้ามันเวลานักเรียนเลื่อนเออทีนี้เนี่ยเวลานักเรียนเลื่อนเนี่ยนักเรียนเลื่อนโดยวิธีการเอาตานักเรียนออกมามองข้างนอก คือตานักเรียนนะไม่ต้องจ่ออยู่ที่เลนส์ใกล้ตานักเรียนออกมามองเลยมองดูเลยว่ามันตรงหรือยังนะคะแล้วนักเรียนก็ถึงกลับไปส่องที่เลนส์ใกล้ตาว่ามันมองเห็นหรือยังนะหลังจากนั้นนะคะต่อมานะนักเรียนก็ปรับปุ่ม cross adjustment เออนะคะปรับปุ่ม cross adjustment ทีนี้ตรงขั้นตอนการปรับปุ่ม cross adjustment เนี่ยนะคะ คือหมุนหมุนปุ่มนี้ปุ่มใหญ่นะคะตัว stage เนี่ยมันก็จะค่อยๆขึ้นไประยะโฟกัสมันจะค่อยชัดขึ้นนะทีนี้เวลาหมุนเนี่ยหมุนให้สุด หมุนส่วนใหญ่ trick ของมันนะคะหมุนสุดถึงจะเห็น เนื่องจากว่ากำลังขยายต่ำสุดเนี่ยระยะโฟกัสมันต้องใกล้มากมันถึงจะเห็นนะคะทีนี้พอหมุนพอมันเห็นภาพชัดแล้วนะคะตรงนี้ขั้นตอนตรงนี้ไม่ไม่ตายตัว คือนักเรียนอาจจะปรับ iris diaphragm คือทำให้แสงเนี่ยเข้ากล้องมากหรือน้อยก็ได้ หรือนักเรียนจะปรับปุ่มไฟล์ต่อเลย แล้วค่อยปรับ iris diaphragm ก็ได้ ขั้นตอนตรงนี้แล้วแต่คนเลยนะคะ ไม่ได้บังคับว่าต้องทำอะไรก่อนหลังเออนะคะ เสร็จแล้วก็ปรับปุ่มไฟล์ fine adjustment นะคะ เวลาปรับปุ่มไฟล์เนี่ยนักเรียนอย่าไป คือถ้านักเรียน cross เสร็จนักเรียนไฟล์นะ นักเรียนอย่าไฟล์เสร็จแล้วกลับไป cross ไม่ได้ คือระยะโฟกัสเนี่ยปรับครั้งเดียว แต่ fine adjustment จะปรับได้หลาย ๆ ครั้งนะคะ ระยะโฟกัสปรับครั้งเดียว ส่วนปุ่มปรับภาพละเอียดปรับได้หลาย ๆ ครั้งนะเสร็จแล้วนักเรียนก็จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ เมื่อเห็นภาพชัดเจนขึ้นนักเรียนอาจจะปรับ iris diaphragm อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ทีนี้เสร็จปุ๊บต้องการจะเปลี่ยนกำลังขยาย ต้องการจะส่องกำลังขยายที่สูงขึ้น นักเรียนก็หมุน revolving nose piece นะคะจานหมุนเลนส์ตัวเนี้ยนักเรียนก็หมุนจานหมุนเลนส์ตรงนี้เปลี่ยนกำลังขยาย เวลาเปลี่ยนกำลังขยายจากสี่เท่าต้องเปลี่ยนไปเป็นเท่าไหร่คะสิบเท่า นักเรียนจะไม่ข้ามจากสี่เท่าไปเป็นสี่สิบเท่า นักเรียนทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องค่อยๆปรับไปทีละ step จากสี่ไปเป็นสิบ จากสิบไปเป็นสี่สิบนะคะ พอปรับปุ๊บนะคะนักเรียนก็ล็อกให้มันดังกึกอะค่ะ อีตัวจานหมุนเลนส์มันจะดังกึกพอดีเลย มันจะดังกึก เสร็จแล้วนะนักเรียนไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยพอเปลี่ยนกำลังขยายสูงขึ้น ตัวความยาวของเลนส์อะมันยาวมากขึ้นมันจะกระแทกกับอีตัวสไลด์ไหม มันจะไม่กระแทกเพราะเขาคิดมาไว้แล้วเขาสร้างมาพอดีแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลตรงนั้น แต่ทีนี้ที่เรียนต้องกังวลต่อคือ นักเรียนอย่าไปปรับปุ่ม cross adjustment อย่าไปยุ่งกับมัน นักเรียนปรับแค่ปุ่ม fine adjustment มันก็จะเห็นภาพชัดขึ้นโอเคนะคะ ถ้ามันไม่ชัดขึ้นนั่นมันน่าจะเป็นปัญหาตั้งแต่ตอนระยะโฟกัสแรก cross adjustment ครั้งแรกมันปรับไม่ดีตั้งแต่ครั้งแรก ถ้านักเรียนต้องการจะไปปรับปุ่ม cross adjustment นักเรียนก็ต้องย้อนกลับไปที่กำลังขยายต่ำก่อนแล้วค่อยไปปรับ โอเคนะคะ แล้วถ้าต้องการสูงขึ้นอีกก็เหมือนเดิมหมุน revolving nose piece นะคะ แล้วก็ปรับแต่ fine adjustment เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีนี้พอส่องเสร็จอ่ะส่องเสร็จจะเก็บกล้องนักเรียนทำยังไง เวลานักเรียนจะเก็บกล้องนักเรียนอย่าลืม ข้อควรระวังการใช้กล้องอย่างเดียวเลย คือไม่ให้สไลด์กระแทกกับเลนส์อย่าให้มันกระแทกกันนะอันตรายมากเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนจะมีวิธีการทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้สไลด์มันกระแทก แต่วิธีที่ครูจะพูดเนี่ยเป็นวิธีที่เขาทำกันนะวิธีการเลยก็เริ่มจากอันดับแรกนักเรียนปิดไฟก่อน เวลาปิดไฟเนี่ยนะคะไม่ใช่อยู่ดีก็ปิดสวิตช์หรือว่าดึงปลั๊กเลยไม่ได้นะคะนักเรียนใช้วิธีการหรี่ไฟให้มันต่ำสุดก่อน หลังจากนั้นนักเรียนก็ค่อยๆปิดสวิตช์ไฟแล้วก็ดึงปลั๊กออกนะเสร็จแล้วนะคะนักเรียนนะคะปรับเลนส์ก่อน ปรับเลนส์ก่อนฟังดีๆนะ ปรับเลนส์สมมตินักเรียนขยายมาสูงสุดที่ สี่สิบเอ็กซ์ นักเรียนหมุน revolving nose piece กลับไปที่ สี่เอ็กซ์ เหมือนเดิม นะ มันจะมีเนื้อที่กว้างแล้วระหว่างตัวสไลด์กับตัวเลนส์ หลังจากนั้นนักเรียนค่อยๆหมุนปุ่ม cross adjustment ให้แท่นแท่นแท่นวางวัตถุเนี่ยเลื่อนต่ำลงมา พอมันเลื่อนต่ำลงมาจนสุดแล้ว นักเรียนก็เอามือนักเรียนเนี่ยเอาสไลด์ออกจากแท่นวางวัตถุ เออนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็พันสายไฟให้เรียบร้อย แล้วก็เอากลับไปเก็บในตู้หรือว่าในกล่องนะ ทีนี้วิธีการยกกล้องทำยังไงดี นักเรียนจะต้องจับตรง arm กับจับตรง base ใช้มือข้างที่ถนัดเนี่ยจับ arm สมมติ สมมตินี่เป็นกล้องจุลทรรศน์ได้ไหมเนี่ยนะคะ นักเรียนก็ใช้มือครูถนัดขวา ครูก็จะใช้มือขวาจับ arm นะ แล้วใช้มือซ้ายเนี่ยลองลองแบบนี้ นะ แล้วครูก็ยกไป เวลาถือเนี่ยไม่ต้องยกเท่าหน้านะ นี่คือต้องการนักเรียนเห็น นักเรียนก็ยกไประดับอก แล้วก็ยกถือนะ ถือไปนะคะ แล้วก็ไปเก็บในตู้ให้เรียบร้อย พันสายไฟให้เรียบร้อยด้วยนะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับเรื่องการใช้กล้องจุลทรรศน์นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียน แต่ที่สำคัญเลยคือครูเน้นปฏิบัติ ทฤษฎีเนี่ยควรจำให้ได้ เพราะว่าทฤษฎีก็นำไปสู่การปฏิบัติที่ดีด้วย เออนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากตรงนี้เอาไว้ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ สัปดาห์นี้เราก็เรียนจบเท่านี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวในวิดีโอต่อไปเนี่ยครูจะเป็นการเฉลย ดังนั้นครูจึงอยากให้นักเรียนเนี่ยลองทำแบบฝึกหัดที่ครูแทรกเอาไว้ให้ก่อน ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดแบบง่าย นะคะ อยากให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองก่อนแล้วค่อยกดดูเฉลย ทีนี้เฉลยครูก็จะขออนุญาตเป็นไม่เห็นหน้าครูละกัน เพื่อที่จะให้นักเรียนมีสมาธิในการทำแบบฝึกหัดมากขึ้นนะ แต่ที่สำคัญคือลองทำเองก่อน การทำเองนักเรียนจะทำยังไงก็ได้ จะทำจาก iPad หรือว่าหนูจะปริ้นออกมาทำอะไรยังไงก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ เอาที่นักเรียนสะดวกและสบายใจ นะโอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในวีคหน้านะคะ เดี๋ยวนักเรียนใช้เวลาที่เหลือนะคะทำแบบฝึกหัดและทบทวนบทเรียนไป สงสัยอะไรนักเรียนถามในกระทู้ที่ครูตั้งไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่เกินเวลาอะไรยังไงนะคะ ครูก็จะไปตอบ พยายามจะรีเช็คให้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นสงสัยอะไรถามไว้หรือว่าถามมาในไลน์ก็ได้นะคะ แต่เอาดีๆก็ถามในกระทู้นี้ไปก่อนก็ได้ โอเคนะคะ แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะในวีคหน้าจ้ะ